Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือคุณเจอร์มี่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามนะ อาจจะรู้นะครับว่าเขาได้มีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือ Fragrance One นะครับ แล้ว Fragrance One ตัวนี้นะครับที่นำมารีวิวเป็นตัวแรกที่เขาวางจำหน่ายเลยนะ ก็คือ Office for Men นะครับ Office for Men นะครับออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ออกมาก็เป็นรูปแบบ Eau de Parfum เลยนะครับ มีขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ และ Perfumer นะครับ ได้ Perfumer จากคุณอัลเบโต โมรินยาร์นะครับ ออกมาเป็น Perfumer ให้ด้วยนะครับ ก็กลิ่นก็จะเป็นแนวที่แบบว่าเป็น light spicy นะครับ woody แล้วก็เป็น fougere นะ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็น fougère นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นไม้ไม้เป็นใบไม้เป็นเฟิร์นๆนะ เป็นกลิ่นที่ให้คอนเซปต์ของความทันสมัยนะครับ มีความเป็น amberic อำพันที่อบอวลและใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นเนาะ top note นะครับเป็นเบอร์กามอตนะครับ หรือว่ามะกรูดนะครับ ambroxan แล้วก็ orris root นะครับ middle note นะครับเป็น amber นะครับ หรือว่าอัมพันนั่นเองนะครับ woody note นะครับ floral note jasmine และ ambergris ส่วน base note นะครับเป็น musk นะครับ patchouli แล้วก็ woody note อีกแล้วนะ คือมี woody note ถึง สองที่ด้วยกันเลยนะครับ ก็กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ได้มาเป็นแบบทดลองแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ แบบทดลองเนี่ย ซื้อแบ่งขายมาประมาณ ห้ามิลลิลิตร ก็หลายร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะตัวนี้ กลิ่นนะครับเปิดเราจะฉีดได้แค่สเปรย์เดียวนะ เพราะว่ากลิ่นเขาแรงมาก กลิ่นเปิดนะครับเราจะได้กลิ่น ambergris ชัดเจนมากครับ เป็นกลิ่นใสๆ แล้วก็จะมีเหมือน bomb of ambroxan นะคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น ambroxan ที่แบบว่าสาดออกมาแรงมากๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น orris root นะ ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นที่ออกแนวดินดินนิดนึง แล้วก็มีความเผ็ดเบาๆนะ orris root นะครับ หรือว่ารากของดอกไอริสนั่นเองนะ ภาษาไทยของเราเนี่ยจะเรียกว่าโกฐสอเทศนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีดอกสีม่วง แต่ว่าตัวกลิ่นของตัวดอกเนี่ยจะเป็นลักษณะกลิ่นคล้ายลิปสติกนะ แต่ว่าตัวกลิ่นที่เป็นรากของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นดินดิน แล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นไอริสนิดนึงนะครับ มีความปะแล่มปะแล่มของตัวกลิ่นนิดนึง คือจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ออกแนวเหมือนกับกลิ่นจืดๆดินดินสากๆปะแล่มปะแล่มครับ แล้วก็มีกลิ่นแบบเออคล้ายๆกับกลิ่นของ อะไรอะวัตถุผิวมันซึ่งดูปะแล่มปะแล่มไม่รู้พูดไม่ถูกนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบให้ความรู้สึกที่หรูหรานะครับ มีความ earthy มีความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะ คือมันเป็นการเพิ่มกลิ่นมาเพื่อให้กลิ่นเนี่ยออกเป็นกลิ่นที่ดูธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ambroxan นะครับ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสะอาดมากเลยสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นกลิ่นที่เด่นด้วยนะครับ เอ่อเป็น ambroxan ที่มีการกระจายตัวค่อนข้างไกล แล้วก็จะมีความสว่างนะ คือเราจะรู้สึกเนี่ยเหมือนมีกลิ่นแบบไอของแอลกอฮอล์นะอยู่ตลอดเวลาเลย คือเหมือนอยู่แบบรอบๆตัวเราเลยนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่มันออกจะแบบอมเขียวนิดๆนะครับ มีความเผ็ดซ่าเบาๆนะ กลิ่นของมัสนะครับและ amber เนี่ยจะออกมาอวนๆนิดๆ แต่ว่าจะไม่เยอะมากนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้เด่นมากนะครับ แต่มีมาให้ได้กลิ่นตลอดเวลาเลย ผ่านไปประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ถึง ห้า นาทีเนี่ย เราจะเริ่มด้วยกลิ่น floral note นะ คือเป็นกลิ่นคล้ายๆดอกไม้นะครับ เบาๆนะ มีมะลินิดๆนะครับ แต่ว่ามะลิเนี่ยเขาไม่ได้ชัดมากนะ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับเป็นดอกไม้โชยๆนะครับ แล้วก็ดมที่ผิวเนี่ย เราจะได้กลิ่นที่เป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกแนวซ่าๆนิดๆเหมือนสับปะรดนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์กามอตซึ่งดูคล้ายๆสับปะรด ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันคล้ายๆกับ Creed Aventus นะ แต่พอลองฉีดดมกับ Creed Aventus เนี่ยจะรู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเลย คือกลิ่นตัวนี้จะออกแนวเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นในแนวของ ambroxan ใสๆ แล้วก็กลิ่นจะออกเป็นมะกรูดนะครับ ส่วน Aventus เนี่ยกลิ่นเขาออกเป็นสับปะรดเนาะ ซึ่งมันจะดูหวานกว่ากลิ่นนี้นะ กลิ่นนี้จะหวานน้อยกว่า Aventus นะครับ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ เราจะได้กลิ่นมัสและ ambroxan ที่ค่อนข้างชัดเลย เป็นกลิ่นนวลๆนะครับ สะอาดสะอาด แล้วก็จะมีเบอร์กามอตซึ่งดูชัดขึ้นนะ คือมันจะมีความหวานชัดขึ้นนิดนึงจนกระทั่งแบบอยู่ในระดับเดียวกับ Aventus ก็ว่าได้นะ พูดถึงเรื่องความหวานเนี่ย ตอนช่วงที่แบบว่า stable แล้วนะครับ ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี floral note เบาๆนะครับ มี woody note นะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกที่แบบเป็นไม้ไม้สะอาดสะอาดนะ แต่ก็ยังคงจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น น้ำใสๆ เป็นอากาศสะอาดสะอาด แล้วก็มีกลิ่นของแบบ citrus เบาๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นที่เป็น Orris Root นะครับ จะอยู่ได้ชัดเจนมากถ้าเราฉีดตรงข้อพับเนาะ แล้วกลิ่นตรงข้อพับเนี่ยจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัด และให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นแบบ Orris Root ชัดเจนมากๆอ่ะ แล้วก็เป็นความเป็นดินๆ เป็นซ่าๆ มีความอมเผ็ดนิดๆนะครับ ตรงข้อพับนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกเขียวหน่อยๆด้วยนะครับ แต่ว่าไม่อันตรายนะ เป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่น แต่ว่าพูดถึงอยู่ได้นานไหม อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ หลายชั่วโมงเลยแหละกลิ่นตรงข้อพับเนี่ย ค่อนข้างเป็นอะไรที่ติดทนค่อนข้างนานเนาะ แล้วกลิ่นบนเสื้อผ้านะครับ จะได้มิติของ Orris Root ซึ่งชัดเจนขึ้น มีความเผ็ดมากขึ้น แล้วมีไอเขียวๆด้วยสำหรับตัวกลิ่นบนเสื้อผ้านะ แต่ว่าเป็นความเขียวที่แบบออกแนวเหมือนเฟิร์นน่ะ คือจะเป็นอะไรที่ดูแบบเป็นความเขียวที่ดูสดชื่นสดชื่นเหมือนเฟิร์นเป็นธรรมชาตินะครับ กลิ่นเนี่ยผมให้คะแนนกลิ่นอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ เนื่องจากกลิ่นเนี่ยไม่มีที่ติเลยนะ คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าออกมาคมทุกกลิ่นเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความสะอาด เป็นกลิ่นที่ไม่มีความฉุนนะ ไม่ได้ฉีดปุ๊บแล้วมีความฉุน ไม่มีกลิ่นอันตรายนะครับ เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกดีมากๆ คือเป็น nice scent มากๆนะครับ แต่ที่หัก ศูนย์จุดห้า เนี่ยไม่ใช่อะไรครับ คือกลิ่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับ Aventus นิดหนึ่ง ซึ่ง ผมรู้สึกว่าน้ำหอมที่มีสไตล์แบบแนว Aventus มันมีเยอะแล้วไงในท้องตลาดอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วนะ ถ้าอยากทำกลิ่นออกมาจริงๆเนี่ยผมอยากให้กลิ่นออกมาเป็นอะไรที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ของ Aventus เลยอ่ะคืออาจจะเป็นแบบว่า citrus ที่ได้อาจจะแบบว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคือ ไม่จำเป็นจะต้องแบบให้มันเหมือนกับ Aventus ขนาดนี้นะพูดถึงเหมือนกันไหมก็เหมือนกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดถึงนะกลิ่นที่คล้ายๆกับ Aventus นะครับแต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือประมาณ dry down ลงไปแล้วเนี่ยประมาณชั่วโมงที่สองที่สามเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เหมือน Aventus แหละคือมันจะเป็นออกแนวแบบเหมือนกลิ่นของพืชของเฟิร์นนะครับแล้วก็มี ambroxan แบบไกลๆนะโชยมาตลอดเวลาเนาะคะแนนก็เลยอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับก็คือเป็นกลิ่นที่ชอบมากและเป็นกลิ่นที่ดีมากนะครับใช้งานได้ง่ายด้วย versatility นะครับอยู่ที่ สี่ ดาวครับเนื่องจากกลิ่นเนี่ยทำออกมาเหมาะกับการใช้งานใน OFFICE มากๆเหมาะกับการใช้งานเป็น everyday use ใน OFFICE เลยแล้วก็ตัวกลิ่นนะครับสามารถ casual ก็ได้นะคือเหมือนกับว่าไปใช้ในงานที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่เป็นทางการนักแต่ถามว่าชิลๆเลยไหมก็ไม่เชิงครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมีความรู้สึกของความเป็นทางการความเป็นความหรูหราอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะ relax สักเท่าไหร่นะสำหรับตัวกลิ่นก็เลยมีความรู้สึกว่า casual มากไปก็ไม่โอเคนะกลิ่นนี้ไปเดทไม่ค่อยโอเคเหมือนกันครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกทางการแล้วก็ดูเป็นวิชาการไปหน่อยนะพูดถึงก็เลยเป็นกลิ่นที่ไม่ได้เหมาะกับการไปเดทด้วยแล้วก็กลิ่นตัวเนื้อกลิ่นเนี่ยไม่ได้หวานแล้วก็เรื่องของเสน่ห์เนี่ยคือมันเป็นเสน่ห์แบบเหมือนเป็นเสน่ห์ผู้ชายสะอาดอะแต่มันไม่ได้เชิงมีความยั่วยวนเย้ายวนอะไรเลยนะสำหรับตัวกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย versatility มันเลยค่อนข้างจะดูเป็นอะไรที่ได้แค่ประมาณสี่ดาวนะครับคือเหมือนกับใช้งานเป็นทางการดีกว่าเนอะไปยิมออกกำลังกายนี่ไม่ควรเลยนะครับเนื่องจากว่ากลิ่นอาจจะดูเป็นกลิ่นที่ดูสะอาดแล้วดูที่แบบว่าเบาๆนะแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยเขากระจายไกลมากถ้าใช้ในยิมเนี่ยสเปรย์เดียวก็ได้กลิ่นทั้งยิมแล้วอะซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะรุนแรงเกินไปนะครับตรงนี้ performance นะครับตรงนี้ให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ performance ดีมากๆนะครับดีมากๆคือไกลกว่าหนึ่งช่วงแขนแล้วก็ค่อยๆหดลงมานะประมาณหนึ่งชั่วโมงในกลิ่นจะกระจายตัวลงมาประมาณสักหนึ่งช่วงแขนนะแต่ว่ากระจายตัวแบบนี้นะไปนานมากๆเลยคือนานประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะยังกระจายตัวประมาณหนึ่งช่วงแขนอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าที่หักไป ศูนย์จุดห้า ดาวเนื่องจากว่ากลิ่นตรงนี้เนี่ยออกแดดแล้วอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นนักนะคือกลิ่นจะค่อนข้างบางนะครับเวลาออกแดดแล้วก็ไม่เหมาะกับที่ที่แบบว่าเป็นที่โล่งสักเท่าไหร่นะพูดถึงคือกลิ่นเนี่ยกระจายตัวได้ดีในที่ที่ค่อนข้างเป็นที่ปิดเช่น OFFICE ในอาคารสำนักงานหรือไม่ก็สถานที่ที่ไม่ได้แบบว่าโล่งนักลมไม่ค่อยแรงอะไรประมาณนี้แต่ถามว่ากลิ่นเหมาะกับการออกนอกสถานที่ไหมกลางแดดใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นกลางแดดจะค่อนข้างเบานิดนึงนะจะเหมือนรู้สึกเหมือนไม่ได้กลิ่นเขาบางขณะนะครับเวลาออกแดดก็เลยตรงนี้เนี่ย performance ก็เลยให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลางแดดออกมาดีด้วยเนี่ยยังไงก็ห้าดาวแน่นอนนะแล้วกลิ่นจะบอกว่ากระจายตัวนะครับดีอย่างนี้นะผ่านไปประมาณหกชั่วโมงนะครับกลิ่นยังกระจายตัวประมาณสักเนี่ยหนึ่งฝ่ามือถึงหนึ่งฟุตอ่ะกลิ่นยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับเมื่อผ่านไปประมาณหกชั่วโมงแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่กระจายตัวได้ดีมากๆ แล้วกระจายตัวดีต่อเนื่องด้วยนะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับ Office for Men เนอะ Long lasting เนี่ยอยู่ที่ ห้า ดาวแบบไม่ต้องสงสัยครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ย work อยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ คือกลิ่นสามารถได้กลิ่นชัดเจนเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลิ่นจะเริ่มเบาลง แต่ความเบาลงของเขาเนี่ยครับติดผิวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงเลย วันนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่ทดลองตั้งแต่ แปด โมงนะ ปรากฏว่าไปอาบน้ำประมาณช่วง ห้า ทุ่มเนี่ยกลิ่นยังมีอยู่เลยนะครับ คือกลิ่นติดนานมากนะ นานกว่า แปด ชั่วโมงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรื่องของแบบ long lasting หรือว่า longevity ของกลิ่นเนี่ยให้อยู่ที่ ห้า ดาวแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรทมี หก ดาวเนี่ยน่าจะให้ หก ดาวด้วยนะ และกลิ่นค่อนข้างชัดด้วยนะครับ กลิ่นท้ายๆนะครับจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นไม้บนผิวเบาๆนะ แล้วก็มีความเย็นสะอาดของตัว ambroxan ambergris นะครับ ซึ่งค่อนข้างมีความอบอวล อมหวานนิดๆนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงท้ายๆนะ คือมันเหมือนมัสมันเริ่มทำงานอะช่วงท้ายๆเนี่ยจะค่อนข้างมีเสน่ห์พอสมควรเลยสำหรับตัวกลิ่นนะครับ ความเซ็กซี่ออกเบาๆ แต่ไม่ได้เยอะมากนะตัวนี้ เป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับงาน OFFICE แบบ everyday use เลยนะครับ ซื้อมาเนี่ยถ้าเกิดตั้งใจว่าจะให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เป็นน้ำหอมขวดเดียวในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ไป OFFICE ได้อย่างเดียวเลย ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ตรงตามคอนเซปต์เลยนะ Office for Men นะครับ จาก Fragrance One นะครับ ราคานะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ยเขาขายอยู่ในเว็บไซต์เขานะ Fragrance dot one นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรนะครับ ก็ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพัน บาท แล้วแต่ค่าเงินเนอะ ทีนี้เนี่ยในเว็บไซต์เขาจะมีโปรโมชั่นด้วยนะ คือถ้าคุณซื้อเนี่ย Office for Men นะครับ บวกกับ Date for Men เนี่ยเขาจะลดลงไปอีกนะ แต่จำไม่ได้ว่าลดเท่าไหร่เนอะสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้หรือว่าใครเคยใช้นะครับ กลิ่นของตัวนี้นะครับ Office for Men จาก Fragrance One by Jeremy เนี่ยช่วยคอมเมนต์กันไปได้ใต้คลิปหน่อยนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้บ้าง ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ แล้วถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ รบกวน Subscribe นะครับ และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram นะครับ แอท InScents เพื่อถามกันได้นะครับว่าจะใช้น้ำหอมตัวไหนดีนะครับ สามารถแนะนำได้แล้วก็สามารถ Request ได้นะครับ ว่าอยากจะให้รีวิวน้ำหอมตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปหรือ Inbox มาได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.